สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมีน five our Production นะคะ ก็หลายคนคงสงสัยว่าทำไมในมือมีนเป็นกล้องยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรเนาะ อันนี้นะคะเป็นกล้องตัวใหม่ของ Canon ค่ะ รุ่น one D X Mark two นั่นเอง วันนี้มีนก็จะมาทำรีวิว ให้ทุกคนได้รู้กันว่ามีฟีเจอร์ไหนเด่น ฟีเจอร์ไหนโดน แล้วก็ต่างจากเมื่อก่อนยังไง เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะมีนก็อยู่กับพี่มินค่ะ ตัวแทนของ Canon Thailand ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมพรหมินนะครับ จากบริษัท Canon Marketing ประเทศไทยครับ
ค่ะพี่มินตัวนี้มีกล้องตัวใหม่มาเป็นรุ่น one D X Mark two มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆบ้างคะ
ครับ ก็ตัวนี้เป็นกล้อง flagship ตัวใหม่ของ Canon นะครับ เราเพิ่ง launch เมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็วันนี้เป็นวันที่โชคดีว่าเรามีตัว demo จาก Canon ญี่ปุ่นส่งมาให้เรา test หนึ่งตัวนะครับ คือจริงๆ กล้องตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือว่าเป็นกล้องที่เป็น top of the line ของกล้อง eos ทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นกล้องที่มีความละเอียดเพิ่มขึ้นจากตัวเดิม สิบแปด ล้านพิกเซลมาเป็น ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ และจุดเด่นอีกอย่างของกล้องตัวนี้ก็คือเรื่องของระบบโฟกัส ซึ่งตอนแรกดูสเปคดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนมากนะ หกสิบเอ็ด จุดเท่ากับ วัน ดี เอ็กซ์ ตัวแรกเลย แต่ว่าถ้าเรามาดูในลึกๆ แล้วการใช้งานจริงแล้วเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับ เพราะว่าพื้นที่การโฟกัสมันใหญ่ขึ้น แม้จะมีจุดโฟกัสเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ตัวจุดโฟกัส หกสิบเอ็ด จุดทั้งหมดเนี่ยมันสามารถทำงานกับเลนส์ที่เป็น เอฟ แปด หมายความว่าสมมติเราเอาเลนส์สี่อ่าเลนส์ห้าร้อย เอฟ สี่ ใส่ สอง เอ็กซ์ อย่างเงี้ยครับ ตัวเก่าจะโฟกัสได้แค่จุดกลาง ตัวนี้โฟกัสได้ทุกจุดเลย เอ ไอ Servo ทำงานสมบูรณ์แบบเหมือนเดิม ซึ่งก็มีจุดเด่นในเรื่องของการ tracking ที่ดีในการกรณีที่เราต้องใช้ extender คู่กับเลนส์ แล้วก็สามารถทำงานในที่ที่มืดได้ถึงลบสาม อี วี มากกว่าเดิม หนึ่ง อี วี นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นในเรื่องของระบบ Auto Focus ของตัว วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทู
อ๋อแล้วก็ระบบวิดีโอล่ะคะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
อ่าใช่วิดีโอนี่อันนี้พูดถูกเลยครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปเยอะ ก่อนจะไปถึงวิดีโอพี่เล่าให้ฟังก่อนว่า สิ่งที่มันเปลี่ยนไปอีกอย่างก็คืออ่ามันมี Memory Card ตัวใหม่ เพิ่มมาให้หนึ่งช่องก็คือตัว CFast นะครับ ซึ่ง CFast เนี่ยมันมีความเร็วในการเขียนข้อมูลเร็วกว่าตัว ซี เอฟ card ตัวเก่าประมาณ ห้าหรือหก เท่า นั่นทำให้เราสามารถที่จะมีฟังก์ชันในการถ่ายวิดีโอที่เรียกว่าเป็น โฟร์ เค Movie ในกล้องตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าการ์ดมันสามารถจะเขียนข้อมูลได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวนี้ถ่าย โฟร์ เค ได้ที่หกสิบ เฟรมต่อวินาที แล้ว โฟร์ เค ก็เป็นเขาเรียกว่า ดี ซี ไอ เป็น Digital Cinema นะครับ ซึ่งมี ratio เหมือนกับในภาพยนตร์ที่ Full เอช ดี ก็ถ่ายได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาที ก็เรียกว่าเป็นกล้องตัวเดียวที่สามารถตอบโจทย์ทั้งความละเอียดสูงที่ โฟร์ เค แล้วก็ทำทำ slow motion ได้ที่ Full เอช ดี ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในการถ่ายวิดีโอเนี่ย ระบบโฟกัสเป็นระบบที่เรียกว่า Dual Pixels ซึ่งมีการ tracking focus ที่แม่นยำกว่ากล้องรุ่นอื่นๆ เพราะว่าใช้ระบบเขาเรียกว่า face detection ซึ่งเหมือนกับเราใช้ใน viewfinder นะครับ มาไว้ใน live view ด้วยทำให้การโฟกัสบน live view เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอเนี่ยมีความเร็วมากขึ้น แล้วก็มีความแม่นยำในการ tracking focus ที่มัน มีการขยับเช่นรถแข่งหรือว่าถ่ายพวก wildlife ที่มีนกบินเนี่ยโอกาสที่โฟกัสจะพลาดเนี่ยน้อยมากเลย
เห็นได้ยินว่าตัววิดีโอของอันนี้สามารถแคป
ใช
จากวิดีโอ่เป็นรูปได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเนื่องจากว่าพอเป็น โฟร์ เค เนาะความละเอียดของวิดีโอก็จะมากขึ้นนะครับหนึ่งเฟรมของ โฟร์ เค วิดีโอเนี่ยก็คือภาพนิ่งประมาณ แปด ล้านพิกเซล นะครับนั่นหมายความว่าสมมติเราถ่ายวิดีโอมา แล้วเราเกิดเจอเหตุการณ์หรือ moment อะไรที่มันแบบมันสวยมากเลยในวิดีโอนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดเล่นไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็กดคำสั่งในกล้องเนี่ยให้มัน capture ภาพออกมาจากวิดีโอหนึ่งเฟรมเป็นภาพนิ่งได้ แปด ล้านพิกเซล ซึ่ง แปด ล้านพิกเซลเราสามารถที่จะโอ้โหโพสเฟซบุ๊กนี่เหลือเฟือเลยหรือแม้กระทั่งกระทั่งปริ้นงานความละเอียดสูงก็ทำได้สบายๆเลย ก็เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับที่ทำให้บางทีเราถ่ายวิดีโออยู่ เราไม่มีโอกาสถ่ายภาพนิ่งตอนนั้น เราสามารถที่จะมาดึงภาพนิ่งออกมาจากไฟล์วิดีโอ ซึ่งมีความละเอียดสูงได้ทีหลัง
เห็นว่าตัวนี้มี จี พี เอส ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยตัวกล้องนะฮะข้างบนตรงนี้เนี่ยก็จะมี จะมีหัวกะโหลกที่เปลี่ยนไปจากตัวเดิม ตรงนี้เป็นที่อยู่ของตัว จี พี เอส module นะครับ ซึ่งจะทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยสามารถบันทึกพิกัดเอ่อ latitude longitude แล้วก็ altitude ถึงความสูง ลงไปในภาพได้เลยนะครับ แล้วมันจะบอกได้ด้วยว่า คุณกำลังหันกล้องไปทางไหน เพราะมันมีเข็มทิศอยู่ในตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นต่อไปสมมติผมบอกว่าเนี่ยภาพเนี้ยผมถ่ายที่จุดนี้จุดนี้จุดนี้เราไปยืนตรงจุดที่ผมบอก ผมบอกเลยครับนี่ว่าต้องหันหน้าไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือ คุณจะได้เฟรมเดียวกับผมเลย เออนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นระบบ จี พี เอส ที่ที่ที่ถูกติดตั้งมาให้พร้อมกับตัวกล้องช่วยอำนวยความสะดวกในการที่เราสามารถที่จะมาดูข้อมูลพวกนี้ทีหลังในภาพถ่ายเราได้ครับ
แล้วการใช้งาน จี พี เอส นี่มีการเปิดปิดยังไงบ้างอะคะ
เอ่อ จี พี เอส ของ วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทู จะเป็นโหมด สอง โหมดนะครับ ปกติ จี พี เอส Canon มีมาในตัว หก ดี ในตัว เจ็ดสิบ ดี อะไรพวกนี้มามาแล้วนะฮะ แต่ว่ามันจะมีโหมดเดียวก็คือว่าถ้าคุณเปิดไว้เนี่ย บางทีเนี่ยมันจะกินไฟตลอด เพราะว่าบางทีเราปิดกล้องไประบบที่เรียกว่า locking file มันจะทำงานตลอด เอ่อตัวนี้มันจะให้โหมดมาสองโหมด โหมดแรกคือเหมือนกล้องเก่าๆแหละ ก็คือต่อให้เราปิดกล้องไปแล้ว ระบบบันทึกว่าเราเดินทางไปไหนบ้างก็จะคอยสื่อสารกับ จี พี เอส ตลอด ซึ่งมันก็จะทำให้แบตเตอรี่เราหมดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ระบบนั้นทำงาน เราสามารถที่จะเปิดโหมดสอง โหมดสองปุ๊บเนี่ย ระบบ จี พี เอส มันจะปิดพร้อมกับกล้องเลยครับ เพื่อช่วยเรา save แบตเตอรี่ ในกรณีที่บางทีเราไปในที่ที่เราชาร์จแบตไม่ได้ หรือว่าเราไม่มีที่ชาร์จแบต ก็จะช่วยให้เรา save แบตเตอรี่ให้ใช้ได้นานขึ้น แล้วก็
ค่ะ แล้วเห็นว่าระบบจอ แอล ซี ดี ตัวนี้เปลี่ยนไปจากเดิมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ระบบจอ แอล ซี ดี ตัวนี้เนี่ยครับ มันมี touch screen มาให้ด้วย ซึ่ง touch screen เนี่ยเอาไว้ใช้ทำงานตอนที่สมมติเราเปิด Live View แล้วเราต้องการจะโฟกัส เราอยากจะย้ายจุดโฟกัสเนี่ย เรานิ้วแตะที่จอได้เลยครับว่าเราจะให้มันโฟกัสที่ไหน กล้องไอตัวจอก็จะไปสั่งงานระบบโฟกัสให้หาโฟกัสในจุดที่เรานิ้วแตะไปได้เลย
แล้วเรื่องล็อกโฟกัสหรืออะไรอย่างนี้สามารถทำได้ไหมคะ
ล็อกโฟกัสได้ครับ เพราะจริงๆเนี่ยกล้องตัว วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทู ตัวเนี้ยทุกปุ่มบนตัวกล้องอ่ะมันสามารถ customize ได้หมดเลย อยากจะล็อกโฟกัสเราสามารถ assign ปุ่มหนึ่งของกล้องเนี่ยสั่งให้กดไปปุ๊บแล้วระบบ auto focus หยุดทำงานก็ได้
แล้วเรื่องของ speed shutter ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ speed shutter ถ้า speed shutter ตัวนี้ก็คือ สามสิบ วิถึงหนึ่งส่วนแปดพัน วินาทีนะครับ sync flash ที่หนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบ วินาที ส่วน frame rate ของกล้องตัวนี้นะครับ ความเร็วในการถ่ายต่อเนื่องมันอยู่ที่ สิบสี่ เฟรม ในกรณีที่เราใช้ Viewfinder นะครับ ก็คือ tracking focus กับระบบวัดแสงทำงานตลอด นะครับ แต่ถ้าเราเปิด Live View ขึ้นมา ความเร็วจะเพิ่มขึ้นอีก สอง เฟรม ก็คือเป็น สิบหก เฟรมต่อวินาทีนะครับ ก็ ลองจินตนาการว่าจะใช้ในสถานการณ์แบบไหน ก็เช่นสมมติบางทีงานที่เราต้องยกกล้องขึ้นไปถ่ายสูงๆนะฮะเรามองไม่เห็น Viewfinder แล้ว เราต้องดูจากจอ มันก็สามารถทำงานร่วมกับระบบโฟกัสที่เร็วบนบน Live View นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด continuous ที่ สิบหก เฟรมมาได้ด้วย ก็ เรียกว่าน่าจะเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่ถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็วที่สุดตอนนี้
พี่มินคะแล้วตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมคะ
ถามได้ดีมากเลยครับ เพราะว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้ของกล้อง one D X Mark two นะครับ มันจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่รุ่นใหม่ เป็น แอล พี อี สิบเก้า นะฮะ ความจุมากขึ้น แล้วก็มาสนับสนุนในเรื่องของการถ่ายภาพต่อเนื่องที่ สิบสี่ ภาพ สิบหก ภาพต่อวินาที ซึ่งมันจะทำให้การถ่ายต่อเนื่องเนี่ยทำได้เร็วขึ้น แต่ทีนี้สำหรับบางทีถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้กล้องรุ่นเก่าที่เป็นแบตเตอรี่รุ่นเก่าอยู่ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยก็ยังรองรับแบตเตอรี่ แอล พี อี โฟร์ เอ็น หรือว่า แอล พี อี โฟร์ ที่ใช้กับ วัน ดี Series ในรุ่นเก่าๆ สามารถเอามาใช้ได้ แต่ว่าความเร็วในการถ่ายต่อเนื่องจะลดลงเหลือ สิบสอง เฟรมเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่มินนะคะ จาก Canon Thailand ค่ะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็แจ้งรายละเอียดสำหรับกล้องตัวนี้ที่น่าสนใจมากเลยจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะสั่งจอง วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทู สามารถติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งจองได้ที่ Fotofile Thailand ทุกสาขานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่ให้ยืมอุปกรณ์ แล้วก็ให้ความรู้ดีๆจาก Canon Thailand และ Fotofile ค่ะ